どうもสวัสดีครับ 稼がないとนะครับมื้อนี้เวลาแบบสมัยโดนแล้วล่ะผมคุยกับคนญี่ปุ่นคำนี้ผมก็สับสนว่าผมก็อยากมาแนะนำแบบแชร์ประสบการณ์ละ ผมนี่ละโง่เอง <laughs> ผมก็เข้าใจไปว่าเนาะครับ 稼がないとเนาะครับ 稼がないと困るよแบบเราก็ว่า 稼がないともう大変だよねแบบคล้ายๆว่าที่แรกผมก็ว่ามันแบบ คาเซนี่หมายความว่าแบบเป็นลมเป็นลมถ้าเราบ่มีสายลมนี่เราก็สิลำบากเราก็สิบ่มี แบบรายได้บ่มีเงินอิหยังเนาะครับผมเข้าใจความหมายคำว่า 稼がないとนะครับผมนึกว่าแบบถ้ามึงบ่มีสายลมถ้ามึงบ่เก่งถ้ามึงบ่แบบเคลื่อนไหวอิหยังแบบเร็วๆตั้งใจเฮ็ดงานอิหยังซี้เนาะ เพราะว่าเวลาเฮ็ดงานเขาสิบ่แบบแบบเวลาคุยกันว่าแบบเซาเมื่อยเขาก็สิอ่ะ 稼がないと困るよねอิหยังแบบ 大変だよね日本はอิหยังแบบอยู่ญี่ปุ่นถ้าบ่มีรายได้เนาะครับบัดนี้คำว่า 稼がないとบัดนี้ <laughs> ผมก็สิมาแบบว่าแนะนำแบบเพื่อเข้าใจนะประสบการณ์ของผมที่แบบผม คาเซกุเนาะครับคำว่า คาเซกะไนโตะที่เขาก็ที่ผมกำลังสิสื่อสารอยู่คำว่า คาเซกะไนโตะคุมารุนะครับ คือบ่มีรายได้เนาะครับคำนี้หมายความว่าไม่มีรายได้ไม่มีการทำงานนะครับบ่มีการเฮ็ดงานบ่มีงานเฮ็ดบ่มีหยังก็คือ คาเซกะไนโตะถ้าไม่มีการทำงานนะครับมันสิลำบากนะครับเนาะ กะคำว่า คาเซกะไนนี่มันมาจากคำว่า คาเซกุเนาะครับ คาเซกุ คาเซกุนี่แปลว่าแบบ หาการหารายได้นะครับการหาการเฮ็ดงานล่ะการมีรายได้นะครับมีรายรับเฮ็ดงานมีเงินนั่นล่ะเฮ็ดงานล่ะเฮ็ดงานมีการหารายได้เนาะครับเนาะ บัดนี้ มันก็เลยผันผันเป็นรูปไอ้ไนเนาะครับผันเป็นรูปปฏิเสธจาก จากไอ้คำว่า คาเซกุก็เลยกลายมาเป็น คาเซกะเนาะ คาเซกะไนเนาะ คาเซกะไนเลยเป็น คาเซกะไนแปลว่าไม่มีรายได้ไม่มีการทำงานแบบบ่มีบ่มีรายได้บ่มี บ่มีแบบ จั่งซี้ล่ะครับบ่ได้เฮ็ดงานบ่หยังจั่งซี้เนาะ คาเซกะไนก็เลยโตะถ้าไม่มีการทำงานถ้าไม่มีรายได้อิหยังก็เลยกลายเป็นว่าถ้าบ่มีรายได้ก็เลยเป็น คาเซกะไนโตะคุมารุถ้าบ่มีรายได้สิลำบากอิหยังซี้เนาะครับเนาะ ผมก็เข้าใจว่า คำว่า คาเซกะไนนี่แบบถ้ามึงบ่มีสายลมถ้าแบบ มึงสิบ่ <laughs> บ่มี บ่มีหยังกินอิหยังซี้เนาะครับสมัยแบบเข้าใจผิดเนาะอันนี้คือการเข้าใจผิดเนาะครับ อันนี้ก็ก็คือผมกำลังสิเข้าอธิบายแบบว่าคำว่า คาเซกุนะครับ คาเซกิมัสนะครับการ คาเซกิมัสมันเขียนบอกไว้เลยว่าแบบจั่งใดล่ะนี่ครับทำทำงานหาเงินนะครับทำงานหาเงินหารายได้นะครับการคำว่า คาเซกุ คาเซกิมัสนะครับทำงานหาเงินนะครับหารายได้ล่ะครับ มันก็เลยผันนะครับผันเป็นรูปแบบ ในนะครับรูป คาเซกะไนโตะคุมารุแบบอ่าถ้าบ่มีการทำงานหาเงินถ้าบ่มีรายได้จั่งสิลำบากอิหยังซี้เนาะครับ <laughs> ผมก็เข้าใจผิดไปเป็นแบบเออสายลมทางบ่มีสายลมทางบ่มีแบบความคล่องแคล่วในตัวมึงสิลำบากอิหยังซี้เนาะครับอันนี้คือการเข้าใจผิดของผมเนาะครับเนาะ ก็ คำว่าคาเซ คะเซมีอยู่สองคำนะครับ มันก็เขียนไว้เลยผมก็ มันก็สิมีคำว่าลมนะครับ ลม ลมแล้วก็ท่าทีของคนรอบข้างครับ ท่าทีของคนรอบข้างเป็นจั่งใด คราวนี้ก็ใช้คำว่าคะเซได้คือกันครับ คะเซแบบคนรอบข้างว่าท่าทีของคนรอบข้างครับ แปลว่าลมกับท่าทีของคนรอบข้าง แล้วก็คะเซอีกคำหนึ่งนะครับ คะเซนี่แปลว่าหวัดเนาะครับ เป็นหวัด คะเซโอะฮิคุเนาะครับ คะเซโอฮิคุก็แปลว่าเป็นหวัดเนาะครับเนาะ คะเซโอฮิคุแปลว่าเป็นหวัด แบบ คะเซโอฮิคิมัสแบบ เอ่อเป็นหวัดละคำนี้ครับ ต่อประโยคนะครับคำว่าคะเซเป็นหวัดเนาะ แล้วก็อีกคำหนึ่งไอ้คะเซ คะเซคิมิ คะเซคิมิรู้สึก รู้สึก จั่งใดนี่รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดว่าซั่น คะเซคิมิ คะเซคิมิ อ่า คะเซกิมิ คะเซกิมิครับ ออกเสียงผิด คะเซกิมิ รู้สึกเหมือนสิเป็นหวัดว่าซั่น เดี๋ยวลองเบิ่งครับ คะเซกะไนโตะมื้อนี้ผม การหารายได้ครับ